Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
งานนี้ครับมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกได้ทำการคิดค้นวิธีผลิตรองเท้าที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยมีจำนวนขยะพลาสติกที่น้อยลง โดยการแปลงสาหร่ายทะเลเนี่ยแหละครับให้เป็นรองเท้าแตะที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพครับ
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงสัตว์ที่เชื่องช้าที่สุดแล้วล่ะก็เมื่อก่อนเนี่ยเราคงตอบกันว่าเต่าใช่ไหมล่ะครับแต่เดี๋ยวนี้ฮะเราต้องตอบว่าสลอธอย่างแน่นอนครับเพราะมันเนี่ยเชื่องช้ามากๆไม่ว่าจะเดินเอ่ยจะปีนต้นไม้เอ่ยกว่าจะถึงเนี่ยโอ้โห นานเชียวมันสามารถเดินได้เพียง 4-5 เมตรต่อ 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับแต่ทำไมเจ้าสลอธสุดน่ารักของเราเนี่ยมันถึงเชื่องช้าขนาดนี้
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand